คู่แรกของเราวันนี้เปิดหัวด้วยมวยพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ครับ จากชัยภูมิ มุมแดงครับน้ำเงินจากนครราชสีมาครับเป็นคู่คาใจมาจากช่องเจ็ดสีครับ โดยเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมขุนศึกน้อยเป็นฝ่ายเชือดเฉือนชนะคะแนนไปแบบสนุกครับ
นี่แหละครับทางด้านของขุนศึกน้อย ศิษย์แก้วประพลนะครับเคยเอาชนะมาในไฟล่าสุดนะครับอย่างที่เรียนไปครับอายุ 17 ปีเป็นนักชกจากตำบลหนองฉิมอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิครับลูกหลานเมืองเจ้าพ่อพญาแลครับ58 ครั้งชนะ 48 แพ้ 9 ครั้งเสมอมาครั้งเดียวนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดนะครับ ชนะคะแนนซื่อสัตย์แปะเมนบุรีชนะคะแนนธนศักดิ์สิทธิ์เฉียบแล้วก็ชนะคะแนนน็อตใหม่อนิตยาพรคนนี้ครับจากช่องเจ็ดสีทั้งหมดเลย
ครับในขณะที่มุมน้ำเงิน เรียกว่าวันนี้เตรียมตัวมา ตีตราแจ้งเกิดให้ได้นะครับหลังจากที่ฟอร์มบู่ไปหลายนัด น็อตใหม่อนิตยาพรครับ ชื่อจริงขจรศักดิ์อาสานอกอายุ 19 ปี เป็นชาวอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา การฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรพญาไทครับ 3 ครั้งสุดท้ายของน็อตใหม่ มีแพ้คะแนนศรีอุทัยสจเปียกอุทัยที่อตกที่นี่นะครับ ไปแพ้คะแนน ทางด้านยอดอาคมสสริญญาที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดแพ้คู่ชกวันนี้นะครับคือขุนศึกน้อยฮะที่สนามมวยช่องเจ็ดสีมาครับ
แพ้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดครับเฉียดฉิวจริงๆนะครับวันนี้เจ้าตัวค่อนข้างจะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะล้างตาให้ได้
ดูรูปร่างเทียบสัดส่วนกันหน่อยครับ น็อตใหม่แล้วว่าสูงลอยกว่าเล็กน้อยนะครับ ถือว่าปาดหัวตัวเท่าแล้วครับภาษามวยกับรูปร่างสรีระ
ต้องขอบคุณครับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกบริษัท PSA Intersport จำกัดนะครับ Now 26 นะครับสามารถที่จะติดตามได้ทางดิจิตอลทีวีช่อง 26 แล้วก็ระบบจานดาวเทียมในช่อง 36 ตั้งแต่ 2 ธันวาคมเป็นต้นไปก็พรึบครับเหมือนกันทั่วประเทศครับก็คือช่อง 26 ครับ ทูนหนองกี่ครับถอดมงคลให้กับน็อตใหม่อนิตยาพรซ้อมอยู่ที่ค่ายดียี่ห้อดังซะด้วย
ค่ายเพชรพญาไทนี่มุมแดงครับคุณวิเชียรสังประภัย มาถอดมงคลให้กับนักมวยจากเนินสง่าชัยภูมิครับ ขุนศึกน้อย ศิษย์แก้วประพล เป็นมวยที่มีจังหวะเตะโดยเฉพาะแข้งซ้ายครับ เตะได้ฉกาจฉกรรจ์แม่นยำหนักแน่นและรุนแรงครับ
รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับแจกกันอื้อซ่าเหมือนเดิมครับสำหรับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชนะในคู่เอกนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยมอบให้ 5,000 บาทสจ.ไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบคนที่ชนะน็อกคู่ไหนก็ได้นะครับน็อก4คู่จ่าย4คู่ คนละ 3,000 บาทครับร้านสารแหน่ครับมอบดูเดือดคนละ 2,000 บาทจากท่านสจ.สมคิดมากวงแล้วก็เวชภัณฑ์ยาสมุนไพรเกล็กคูครับเกล็กคูสู้ไม่ถอยมอบรางวัลดูเดือดเพิ่มเติมให้อีกคนละ 5,000 บาทเพราะฉะนั้นใช้สิทธิ์เอาครับน้องๆนักมวยครับ ช่วงที่ยังไม่ค่อยออกอาวุธกันนะครับขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต ยางดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลกปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพดูโฮมอุบลวัสดุยาบำรุงร่างกายเกล็กคูเกล็กคูสู้ไม่ถอยมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปอ้าวก้นจ้ำเบาไปไม่เป็นไรล้มได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับน็อตใหม่ ขอบคุณบริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปบุญถาวรทุกไอเดียเกี่ยวกับโคมไฟต้องไปบุญถาวรไลติ้งเซ็นเตอร์น้ำมันเหลืองสมุนไพรเซ็งซิมอิ๋วยาหมองน้ำเซ็งซิมอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพผลิตโดยสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น ผ้าเบรกเบนดิกมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6 และก็ผลิตภัณฑ์ตรา3แม่ครัวครับเหมาะกับทุกครัวเรือน
มวยคนละทางครับอย่างนี้ซ้ายกับขวา เคยชกกันมาแล้วครับรู้ทางหนีทีไล่แต่ว่ายกแรกนี่ขอดูใจดูจังหวะวัดระยะกันเล็กน้อยก่อน กรรมการชี้ขาดบนเวทีธินกร ณ พัทลุงครับกรรมการ ร่างสูงใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ เชื่อมือเชื่อมั่นทีมกรรมการผู้ตัดสินที่นี่ครับนำทีมโดยกรรมการพิจิตรพรหมคงครับ หน้าเสือไม่มีสีเสื้อไม่เกี่ยวนี่นัดที่5แล้วนะครับคุณป๋อง
ครับ
ที่ไม่มีคำว่าผิดหวังสำหรับพี่น้องแฟนมวยทั้งในสนามและหน้าจอนาว26ครับ
ครับแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะนะครับนี่คือความเชื่อมือเชื่อมั่นของพี่น้องแฟนมวยต่อกรรมการชุดนี้และก็ทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดครับวันนี้เดียร์ เกียรติเพชรต้องบอกว่าวันนี้เป็นความโชคดีด้วยนะครับ4คู่ในการถ่ายทอดสดวันนี้ เก็บราชดำเนินลุมพินีนี่สตาร์ทที่350 บาทได้สบายๆ
ครับแต่ว่านี่คือผลงานเพื่อพี่น้องแฟนมวยหน้าจอทีวีนาว26ครับ ก็อัดแน่นด้วยคู่มวยตลอดทุกสัปดาห์แล้วครับโดยเดียร์ เกียรติเพชรและอ้วนเมืองนนท์ วันนี้เราได้มวยรุ่นใหญ่ครับเป็นคู่เอกเพชรใหม่กับแสนเก่งนี่พลาดไม่ได้ครับ คู่ต่อไปจะเป็นเพชรสมิลากับชายล่านี่ก็มวยระดับ เงินล้านของศึกเกียรติเพชรครับ ยกแรกดูใจวัดระยะกันเรียบร้อยครับพักให้น้ำให้ท่ากันก่อนเดี๋ยวกลับมา
เฮ้ย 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 พี่เป็นใครกันครับ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำ PVC ท่อน้ำไทยแกร่งแข็งทน ทะยานมาแล้วทั่วโลก D-Stone Move the world. Hilux Revo หนึบ แกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง TRD หรือเลือกรับ 3 ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริงเกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ
มันคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ขอบคุณชุดกีฬานะครับโดยคุณคำจันทร์ซาวคำเขตนะครับปฏิวัติทุกมิติดีไซน์ที่ไร้ขีดจำกัด ประตูเหล็กไทยถ้าประตูเหล็กต้องไดมอนด์ดอครับสีสันสมายรีสอร์ทหรูริมทางท่ามกลางธรรมชาติจังหวัดอุทัยธานีวาตาชิกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริงรับประกัน3 ปีเต็มเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกอุปกรณ์มวยท็อปคิงทนายต่อยสมบูรณ์นิรุติเมธีสจสมคิดมากวงหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์สจไพฑูรย์จันแจ่มจากเขตปากเกร็ดนนทบุรีครับแล้วก็ร้านสารแหน่5แยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะ ขอบคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพอนะครับแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจผลิตภัณฑ์ไลมอนนะครับใครมีปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านโทรไปที่ 0817247097 ยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นและก็ยาหม่องเขียวสมุนไพรตาโพดาวครับของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวดโดยหมอเหรียญคำบุตร
ยกที่สองครับ ขุนศึกน้อย กางเกงสีแดงครับมวยซ้ายครับ น็อตใหม่ มวยขวากางเกงสีน้ำเงิน เอาละครับยกนี้อาวุธเริ่มหนักเริ่มแรงขึ้น ดูพลังแข้งของใครครับ จะเตะได้แม่นจะเตะได้รุนแรงกว่ากันครับ ซ้ายของขุนศึกน้อยไปแล้วครับโอ้โห ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ
สวยมากครับแข้งซ้ายดอกนี้ครับ นี่แหละครับเตะด้วยแข้งครับ
อยู่ที่จังหวะแล้วครับใครออกก่อนออกหลังครับมวยคนละทาง น็อตใหม่นั้นอาวุธที่เขาถนัดคือเข่าครับ แต่ว่ายกมวยเข่านี่ต้องนู่นละ 4-5 แล้วแต่ว่ายกต้นนี่จะต้องชิงโอ้ มาหลอกได้สวยครับตามองไปที่สะดือแต่ว่าเวลาเตะคุณป๋องขึ้นก้านคอเลย
โอ้นี่ครับดีนะครับซ้อมมาดีครับน็อตใหม่ไม่งั้นละหงายท้องไปแล้วครับโอ้โหนี่เขาเรียกว่าเลี้ยงด้วยลำแข้งจริงๆครับ
โอ้หลอกได้สวยครับ แต่ว่ายังไม่เข้าจุด ดึงตัวหลบแล้วสวนกลับครับขุนศึกน้อย บอยเคยชกมาแล้วนะเคยชนะมาแล้วด้วยฮะ วันนี้จะเป็นวัวเคยขาม้าเคยขี่หรือเปล่าครับ
โอ้โหนวดครับนวดด้วยแข้งซ้ายครับตอนนี้ครับน็อตใหม่ชักจะเจ็บแล้วครับขอเอาคืนบ้างครับรับไปหลายแข้งครับจังหวะเป็นรองครับน็อตใหม่ เอาละครับพยายามอยู่ครับมันมีช่องเจาะครับมันมีช่องเจาะแม่แต่ว่าตอนนี้ยังเจาะไม่ได้ครับฮุกซ้ายแม่ฟันศอกซ้ายก็ไม่โดนครับขุนศึกน้อย
หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์การยืนระยะของทั้งคู่ฮะ โดยเฉพาะน็อตใหม่โดนไปหลายชุดแล้วครับตอนนี้ จังหวะเตะซ้ายแล้วก็มีหมัดแจมเข้ามาด้วยทางด้านขุนศึกน้อย เลือกเล่นเลยครับว่าจะเล่นอะไร ต้องคิดไวทำไวแล้วครับน็อตใหม่ โอ้
โอ้โหซ้ายครับ
บัง
ซ้ายทั้งแถบจริงๆครับวันนี้ครับขยับ
ต้องไม่ลองครับ ลองไม่ได้ครับแข้งซ้ายของขุนศึกน้อยครับ
ไม่มีใครแบ่งเบาภาระในการเจ็บนะครับรับคนเดียวเจ็บคนเดียวนะครับ
แต่ว่า ยังอยู่ในช่วงยกที่สองอยู่ หนทางยังอีกยาวไกล ต้องบริหารพละกำลังให้เสมอต้นเสมอปลายด้วยครับ มวยไม่ได้ตัดสินแค่2ยกนะครับคุณป๋อง ตัดสินกัน5ยกครับ
ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆครับหมดยกที่สองครับแต่ว่าเรานะต้องพักก่อนครับ
ถ้าอยากบินฟรีไม่อั้นแบบนี้แค่ใช้บริการ AIS Roaming ในต่างประเทศที่มาพร้อมประกันอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุด 300,000 บาทลุ้นรับสิทธิ์บินฟรีไม่อั้นทั้งปีกับ AIS ได้เลยวันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559
Hilux Revo หนึบ แกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง TRD หรือเลือกรับ 3 ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
มันคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับเข้ามาติดตามครับดูได้ทุกเพศทุกวัยครับนี่แหละครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
ครับมากันเนืองแน่นแล้วครับขาจรขาภูทรขานครบาลโดยเฉพาะสมาชิกมวยหูโอ้โหมากันเพียบทุกอาทิตย์เลยครับแน่นเลยที่นี่ครับอตก3นนทบุรี
มากันตรึมมานะครับ ก็เรียกว่ายิ่งจัดยิ่งแรงยิ่งจัดคนยิ่งแน่นครับ
ครับนี่ไก่จิตแก้วประพลครับหัวหน้าคณะมากำกับมาสอนเองเลย ส่วนน้ำเงินก็มีนี่ฮะบนเวทีก็มีเจมส์ศักดิ์บุรีรัมย์กับทางด้านสิทธิศักดิ์ เพชรพญาไทครับหรือเชงชิมิวยิมเป็นพี่เลี้ยงครับ บอกเครื่องยังไม่ร้อนครับ เครื่องยังไม่ร้อนคุณป๋อง
ครับสิ
อุ่นเครื่องมา2 ยกแล้ว
ทธิศักดิ์เองก็เพิ่งจะมาวันนัดเปิดตัวแล้วครับ เอาชนะนนกิจต่อหมอศรีไปได้สนุกครับเอาละครับยกที่3ครับรอไม่ได้แล้วครับน็อตใหม่ครับ
เอาเกมที่ตัวเองถนัดคือเข่ามาเล่นเลยครับ จะมาเต้นจังหวะชิงเหลี่ยมชิง ออกแข้งนี่แข้งซ้ายนี่ครับของขุนศึกน้อยจะเตะแม่นครับ อย่าไปล้อเล่นนะครับ โอ้โดนบ่อยๆนี่มันยุบมันช็อตได้ครับ
โดนบ่อยๆไม่ดีครับ แทงเข่าขวาเจอแข้งซ้ายของน็อตใหม่น็อตใหม่โอ้โหแทงขวาสวยครับเอาละครับเริ่มตีได้
เข่ากับแข้งแล้วครับดูกันตรงนี้เลย เข่าของน็อตใหม่ จากโนนแดงนครราชสีมาโอ้เสียหลักครับขุนศึกน้อยแต่ยังทรงตัวได้ครับ
เดินบทเดินเบียดเข้าไปครับน็อตใหม่เจอขวางไว้ขวางไว้ด้วยซ้ายครับขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพล เดินเข้าหาครับถีบขวาไปครับ ขุนศึกน้อยแหมไปเปิดตัวขุนพลน้อยซะแล้วอ้าววางแข้งซ้ายครับขุนศึกน้อยโอ้โหแกเตะซ้ายธรรมชาติจริงๆครับ
เตะแบบบังไม่ทันแล้วครับแป๊บๆเนี่ยวางเพี้ยเลยครับนี่ถีบไปก่อนถีบแล้วต่อยหมัดซ้ายครับ แต่ว่าน็อตใหม่ต้อง คิดไวทำไวนะครับโดยเฉพาะวงในต้องจับให้ได้ฮะ
แต่ตอนนี้นะครับเจอแข้งไปก่อนอ้าวแทงเข่าขวาสวยครับขวางไว้ขวางไว้เจอแข้งซ้ายของขุนศึกน้อยน็อตใหม่แข้งขวาครับนี่แหละครับแข้งก็สู้ได้ครับตอนนี้แต่ว่าเจอเข่าขวา
โอ้โห
หาเหลี่ยมเจอเข่าซ้ายครับ
มีขวางมีคาไว้คาไว้ คาเอาไว้นี่กระดิกไม่ได้เหมือนกันครับ โอ้โห น็อตใหม่นี่ลงทุนสูงจริงๆครับ
งัดศอกซ้ายสวยครับกดแขนและแทงเข่าซ้ายแข้งซ้ายครับ
เอา โดนแล้วครับเหมือนกันครับตอนนี้ขุนศึกน้อยโดนแล้วครับ เข่าแล้วศอกของ น็อตใหม่ยิ่งโดนซ้ายแกยิ่งเดินครับเอาเตะได้เตะไปเตะได้เตะไป ขอทีเดียวต่อยหมัดครับโอ้โหคู่นี้ยก3นี่ถึงอาวุธแล้ว
ไม่ได้โกรธกันมาครับชกไปตามหน้าที่เสียบเข่าขวาไปครับขุนศึกน้อยน็อตใหม่แม่ล็อกแล้วตีขวาพลิกมาเสียบซ้ายครับน็อตใหม่ครับขุนศึกน้อยแทงขวาแล้วก็คา โอ้โห กรรมการธินกร ณ พัทลุงครับแยกออกมาครับ
แต่ต้องเดินให้จริงด้วยนะครับยอดใหม่หยุดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีครับ ต่อยหมัดดูหน้าหงายเงิบเหมือนกันครับขุนศึกน้อย แต่ว่าอยู่ได้ครับ เปรี้ยงครับพอตั้งลำได้ซ้ายถีบซ้ายน็อตใหม่ต่อยหมัดซ้ายขวาแล้วจับใน
เจอเข่าของขุนศึกน้อยครับน็อตใหม่ตีขวาตีขวา ตีได้ไหมนะเจอเข่าขวามาครับดึงตัวมาแล้วหมดยกที่3ซะก่อนครับโอ้โหถึงอาวุธจริงๆครับ พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามยก4
เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่เป็นใครกันครับ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำ PVC ท่อน้ำไทยแกร่งแข็งทน ไฮลักซ์รีโว หนึบแกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง TRD หรือเลือกรับ 3 ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
มาแล้วมาแล้ว ยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นยาสมุนไพรแผนโบราณผลิตโดยสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
นี่คือเรื่องจริงมันจะมาปุ๋ยตาโลกปากห่างพิสูจน์ได้ของเขาอินเตอร์จริงๆ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
เข้มข้นครบเครื่องทุกเรื่องมวยครับนี่น้องๆจากร้านสารแหน่ครับ ข้างๆกับหมู่บ้านลานทองนะครับ มายืนเชียร์มวยอยู่นะครับ ขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพลเจอกับน็อตใหม่อนิตยาพรครับอายุเท่ากันนะครับ17 ปีครับเป็นมวยแห่งอนาคต เป็นมวยแห่งอนาคตครับนี่ครับอัปเปอร์คัตซ้ายต้นรับแข้งไปเยอะนะครับปลายเริ่มดีขึ้นครับต้องติดตามนะครับว่ายก4จะเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะกันนะครับตั้งแต่วันที่2ธันวาคมไปต้นไปนะครับ Now 26 นะครับกดไปที่ช่อง 26 หมายเลขเดียวครับสาระความบันเทิงข่าวสารบ้านเมืองและก็กีฬามวยไทยแบบนี้เสิร์ฟความมันกันถึงบ้าน
ครับแล้วก็รายการมวยที่น่าติดตามใกล้ที่สุดณเวลานี้หนีไม่พ้นศึกเกียรติเพชรบวกแขกพีเควันศุกร์ที่4ธันวาคมนี้ครับ ดูโชคนำชัยสอเสือเพชรเดิมพัน1 ล้านบาทกับฟ้าใหม่ปอเรืองรำสวินเตอร์แปงกองปราบกับยอดศิลาแฟร์เทคสกุลชัยเล็กแปงกองปราบกับตลาดแขกศักดิ์สำริดครับเดี๋ยวเรียนคู่มวยให้ทราบ ต่อไปครับชมกันต่อยกที่4ครับคู่แรกคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
เบรกอยู่ไม่อยู่นะครับเบรกด้วยแข้งซ้ายครับทางด้านของเจ้าขุนศึกน้อยครับโอ้แข้งซ้ายมายาวๆครับ
โอ้โหเตะซ้ายครับ แต่ว่าน็อตใหม่ไม่ฟังเสียงครับเตะได้แต่ปลายแต่เวลากระจับในดูครับกดเสียบเข่า กดหมุนออกข้างได้จังหวะก็ตีเข่าขวา ตีได้สองข้างเลยครับตีข้างซ้ายก็ได้นี่กระชากออกมา นี่ครับไม่ปล่อยเลยด้วยครับ โอ้แล้วขุนศึกน้อยนี่ก็แสลงเข่าซะด้วยครับ
โอ้
หนีได้ไหม โอ้ป้องกันตัวเป็นพลวันเหมือนกันครับ
ล็อกอยู่เลยครับตอนนี้ขุนพลทางด้านของเจ้าน็อตใหม่ครับแข้งซ้ายครับขุนศึกน้อยแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่ง นี่แหละครับวันนั้นเขาก็ชนะอย่างนี้แหละครับ
ต้องถึงตัวให้ไวครับ จังหวะ นี่ครับวงในถึงตัวกระชากมาเสียบเข่าตีเข่าโอ้ โหจังหวะ
พยายามแก้ด้วยหมัดครับทางด้านของขุนศึกน้อยครับ แข้งซ้ายครับตามด้วยหมัดซ้ายครับ ผู้ขวาแทงเข่าซ้ายครับขุนศึกน้อย เจอเข่าอ้าวเข่าขวาเจอซ้ายโต้
เอาละครับเกมยังไม่ห่างแล้วครับ อยู่ที่จังหวะใครจะพลาดก่อนครับ แต่ว่าตอนนี้ น็อตใหม่เกียร์หลังไม่มีเกียร์หน้าอย่างเดียวเสียบเข่าเข้าไป กดได้ ตีเข่า
โอ้โห นี่แหละครับมวยไทยนี่มีการมีแก้ครับนักมวยนี่ต้องไหวพริบดีด้วยครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีครับโอ้โหแทงเข่าซ้ายครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอา
ขุนศึกน้อยครับยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาเอาน็อตใหม่ล็อกได้ก็ตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับน็อตใหม่
คนละทีครับ ขุนศึกน้อยพยายามจะแก้อยู่ครับ พยายามจะบิดออกข้างครับแต่ว่าน็อตใหม่กดแล้วตี แบบประคองนะถ้าตีผิดเหลี่ยมผิดทรงนี่ขุนศึกน้อยแกก็พลิกเหลี่ยมล้มหงายท้องได้ง่ายๆครับ
ผลงานพิสูจน์ศรัทธาครับน็อตใหม่เดินเข้าหาเจอแข้งซ้ายของขุนศึกน้อยโอ้แข้งขวาดึงหลบได้แทงเข่าครับ ก่อนหน้านั้นมีกำปั้นซ้ายมาก่อนเจอเข่าขวาของน็อตใหม่ ขุนศึกน้อยเด้งตีเข่าซ้ายครับ
เชือกครับ ยืนเลาะอยู่ข้างเชือก เกมเดินอยู่ที่น็อตใหม่ครับ มวยเข่านี่ บังคับให้ลงทุนอยู่แล้วครับไม่เดินเนี่ยไม่ได้ตีเข่าเขาแน่ครับ เดินช้าก็โดนแข้งซ้ายซะด้วยฮะ ดูครับจังหวะ คืนคนละทีครับ
ขวากับซ้ายครับ ไปหมดยกที่ 4นะครับยก 5 ยังมีความหมายสำหรับทั้งคู่ครับแต่ว่าเราพักกันก่อนครับเดี๋ยวมาครับ
ถ้าอยากบินฟรีไม่อั้นแบบนี้แค่ใช้บริการ AIS Roaming ในต่างประเทศ ที่มาพร้อมประกันอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุด 300,000 บาท ลุ้นรับสิทธิ์บินฟรีไม่อั้นทั้งปีกับ AIS ได้เลย วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทายาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีนเตอร์ไพรส์จำกัด ไฮลักซ์รีโว หนึบแกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง TRD หรือเลือกรับ 3 ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อนะครับเข้มข้นครบเครื่องจริงๆนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับตั้งแต่วันที่2ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ Now 26 นะครับติดตามได้ทางช่อง 26 ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็แล้วแต่นะครับดิจิตอลหรือจานดาวเทียมช่อง 26 Now 26
ครับวันนี้ท่านชมศึก มวยคมชัดลึกศึกน้ำ คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ก็เสมือนท่านชมศึกเกียรติเพชรไกลๆแต่ว่าวันที่4นี่ของจริงครับนอกจาก3คู่ที่ผมฉายออกไปแล้วครับโชคนำชัยกับฟ้าใหม่เดิมพัน1 ล้านบาทสปรินเตอร์ยอดศิลาสกุลชัยเล็กกับตลาดแขกแล้วยังมียอดบัวแดงดับป๋อมมหาชัยกับเขี้ยวพรัญชัยเพชรรุ่งสิทธิ์ซอน้องเจอกับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมศิวกรเกียรติเจริญชัยกับกฤษทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชเมืองพลเล็กดาบป๋อมมหาชัยเดิมพัน600,000 บาทกับสถานีสารเกียรติชูไทยและเปิดหัวด้วยวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยเดิมพัน200,000 บาทกับคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือครับ
ต้องไปดูครับต้องไปดูครับน่าดูทั้งรายการครับยกที่5ครับของเรารอไม่นานครับวางแข้งขวาครับน็อตใหม่ครับ ล็อกรัดตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับขุนศึกน้อยตีซ้ายโต้ครับเจอขวาของน็อตใหม่
แต่ลูกบุกลูกเบียดลูกขยันของทางด้านน็อตใหม่นี่ครับ โดนแล้ว
เจอแข้งซ้ายครับอ้าวแข้งขวาได้ครับน็อตใหม่ครับอ้าวแลกหมัดแลกหมัดวางแข้งซ้ายทีหนึ่งครับขุนศึกน้อย
โอ้โหดึงไม่พ้นครับ
ขวางไว้น็อตใหม่ตีเข่าซ้ายครับแกมีลูกขยันครับเดินชนตลอดครับทางด้านของน็อตใหม่
น็อตใหม่เริ่มมีแข้งศาสตร์เนี่ยเดินช้าลงไปหน่อยเพราะว่าบุกมา3 ยกเต็มๆแล้วครับ ขุนศึกนะโอ้โหขุนศึกน้อยโดนแล้วครับดูช้าลงไปครับขุนศึกน้อยฮะ ต้องเดินแล้วครับเกมบีบให้เดินกลับคืนแล้วครับ ถอยมายก3ยก4โอ้ เสียหลักเสียเหลี่ยมมาเสียทรงเสียอาการไปหน่อยแล้วครับตอนนี้ขุนศึกน้อยครับ เริ่ม โอ้โดนเอาคืนทันทีครับน็อตใหม่ เคยแพ้มาที่ช่อง7ครับวันนี้มีโอกาสน็อตใหม่ จะถอนแค้นหรือจะเพิ่มแค้นคุณป๋อง
ถ้าเกิดโดนไปอีกทีนึงก็จุกอกแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า มีโอกาสครับ
ยกสุดท้ายแล้วครับยกที่5ไม่มีแก้ตัวแล้วครับยกนี้ มีโอกาสแล้วครับที่จะเจอกันเป็นครั้งที่3ครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะ ถือว่าชกกันได้คู่ขี้สูสีครับ แต่ตอนนี้ น็อตใหม่เนี่ยดูจะมั่นใจแล้วครับ
ขุนศึกน้อยเป็นฝ่ายไล่ต้อนบ้าง พยายามกระชับพื้นที่ให้มันแคบลงแคบลง แข้งซ้ายไปครับขุนศึกน้อยน็อตใหม่ตั้งแขนแทงเข่าซ้ายครับขุนศึกน้อยตีเข่าซ้ายครับ กรรมการธินกรครับแยกออกมา
ดูล้าลงไปแล้วครับขุนศึกน้อยฮะ วันนี้ซ้ายทำงานได้ดีครับ แต่ว่าต้านเพลงเข่าต้านพลังบุกของน็อตใหม่ไม่อยู่ครับ ออกอาการเหมือนกันครับ
ก็ต้องบอกว่าทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถทั้งคู่แล้วครับต้องชมเลยนะครับ ชกกันสนุกโอ้โหจังหวะจะฮุกขวาครับเจอแข้งครับแข้งยาวกว่าแน่นอนละ
ยาว โอ้โหดูครับโดนศอกเติมเข้าไปอีก
ก็เรียกว่ากินไปทีละนิดทีละนิดครับวางแข้งขวาครับน็อตใหม่อนิตยาพร
โอ้โดยบอกเลิกศาลาแล้วครับยกธงขาวเลยฮะทรงนี้ครับนะฮะแขนห้อยเลยครับ สองชุดดอกสุดท้ายเมื่อกี้ครับเหมือนสั่งลาเลยครับ คู่เปิดหัว รายการมวยของเราวันนี้เกมคู่ขี้สูสีมาตลอดครับมาจากกันยกนี้นะครับจบแล้วครับยกที่5ยกสุดท้าย น่าจะมีอีกครั้งแล้วครับครั้งที่3ขุนศึกน้อยจากเนินสง่าชัยภูมิแดงน้ำเงินน็อตใหม่อนิตยาพรครับ
กรรมการธินกรณพัทลุงนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่น็อตใหม่อนิตยาพรครับ เรียกว่าถอนแขนทันควันเลยนะครับได้รับชัยชนะแล้วก็ได้รับการชูมือครับ